เป็นมากี่ปีแบบนี้
สิบปีค่ะ
สิบปี เจอปู่ใน Facebook หรือใน YouTube
ในเฟซบุ๊ก
ใน Facebook นะครับ
ช่วงนี้เขาบ่ได้กรีดยางกับอยู่ซื่อ
เบาขึ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี
ๆบ่มีหยังบ่โอเคกันมันก็ ช่วงสีเหี่ยวที่เพิ่นออกก็เหี่ยวออก
ฝากติดตามช่องปู่เทพ เปิดแอป YouTube แล้วกดที่แว่นขยาย พิมพ์คำว่าปู่เทพนักบุญ แล้วกดที่แว่นขยายอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดติดตามช่องปู่เทพ นักบุญแห่งดินแดนอริยธรรมปราสาทขอมโบราณ ขอบคุณครับ
เคสนี้น่าน่าติดตามนะ เอฟ ซี ครับ
โอ้ย
คุณผู้หญิงเขาว่าเวลาครูบาอาจารย์ถอดออกอะ มันจะมีตะปูออกมาด้วยในใบพลูใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ออกในตอนเยี่ยวก็จะปูก็จะอ้วกออกเองนะ ตอนเช้า
โอ้โอ้เจ็บเจ็บว่ะ
สักครู่สักครู่ปล่อยธรรมดาข้างนี้นะที่มันเป็นเนี่ย
แม่นค่ะโอ้เจ็บเจ็บ
ไม่แรงนะยายดูนะครับแต่แตะเบาๆเงี้ย
โอ้เจ็บปู
เจ็บถึงไหนมั่ง
เจ็บหัวปลายนิ้วเลยค่ะ
เจ็บถึงปลายปลายนิ้วนิ้วนิ้วมือหรือนิ้วเท้า
นิ้วเท้าค่ะ
สักครู่ครับ
โอ้
ไม่ได้แรงนะดูนะ เอฟ ซี ครับแต่
โอ้เจ็บเจ็บค่ะ
แต่
โอ้
แล้วถกเท้าขึ้นดีขึ้นไหม
เออ
เนี่ย รู้สึกเป็นยังไงมั่ง
หนักอยู่ค่ะ
หนักอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ถึงไหน
อยู่บนเก่า
ตรงไหนมั่งตรงนี้
โอ้ยโอ้ย
ร้องได้นะ
มันเจ็บ
ตรงนี้ตรงเป็นเส้นรวมที่หัวใจมันขอดอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้เจ็บเจ็บค่ะเจ็บเจ็บ
สิบปีนะนี่ที่ไม่ได้คลายเส้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ โอ้เจ็บเจ็บ
เหมือนจะมันระเบิดไหม
ค่ะ เจ็บคือมันจิหลุดออกคือ
ไม่ได้เหยียบแรงนะหนูก็เห็นนะโลก เนี่ยแต่เบาๆเนี่ยครับ
โอ้จะเจ็บค่ะเจ็บเจ็บ
น่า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  เออสักครู่สักครู่รอนิดหนึ่งเพราะมันเคสที่ ที่ที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะครับ เออ คอยดูขาขวาเท้าขวาเป็นไงมั่ง
เจ็บหัวใจนิ้วค่ะ
ถึงปลายเท้า
ค่ะ
เหมือนจะมันระเบิดไหม
ค่ะ
หนึ่งสองปัก
โอ้ย เอาออกไม่แห้งค่ะ
เอาออกแล้วมีแรงเลยแล้วเท้านี่มีแห้งยั่งบะนี่ขาขาซ้าย
อืม บ่ค่ะ
ยังเลยใช่ไหม
ค่ะ
เฮียงบอ
ทางนี้มีอย่างนี้เนี่ย โอ้ โอ้เจ็บ เจ็บหัวตุ่มของ
เออ นี่แหละตรงนี้เป็นไงบ้าง
อืม โอ้
เดี๋ยวให้ผมไล่ก่อนนะครับ เคสนี้ต้องต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับน่าจะเลยยี่สิบนาทีนะเอฟ
โอ้โอ้เจ็บ
ซีทุกท่าน
เจ็บปลายนิ้ว
มันมันวิ่งถึงปลายนิ้วเลยใช่ไหมเลือด
แม่นค่ะโอ้โอ้เจ็บ
เส้นทางเลือดเปิดแล้วครับ อ่าวางลงเลยวางลงเลยไม่ต้องกลัว สุดยอดรู้สึกโล่งไหม สักครู่ครับ
โดนค่ะเจ็บ มันหนักอยู่ในท้องจริง
หนักในท้องถ้าเยี่ยวออกคงจะมีแรงใช่ไหม
ๆแม่นค่ะ
สักครู่
คือคืออีหยังขาง
เหมือนอะไรมาติดที่ท้องใช่ไหม
แม่น
กลัวปู่เทพแล้วนี่
คืออีหยังมาติดอยู่ในรูเหนียวหูเหนียว
เหมือนอะไรมาติดอยู่ในรูเยี่ยวใช่ไหม
แม่น
อืม
โอ้โอ้เจ็บโอ้ปูเจ็บ
เป็นเพราะภาวะเรานั่งรถมาไกลหรือเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวได้รู้หลังจาก
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
เราไล่เส้นก่อนเด้อ ตึงไหม
โอ้ตึงตึงอีกแล้วสะโพกมันหัวกดกบ
ตึงสะโพกถึงก้นกบเลยใช่ไหม
โอ้ โอ้ยปูเจ็บ
เออสักครู่เบาๆเบาๆปู่ทำให้เบาๆ สุดไหม สุดปลายเท้าไหมอย่างนี้ เอออย่างนี้สุดปลายเท้าไหม
ตัว อยู่หมองเก่า
เนี่ย
อยู่กลกบ
อยู่ก้นกบ ตอนนี้ปู่เทพเหงื่อแตกแล้วครับ เพราะอากาศมันร้อนไฟก็ร้อนนะครับ
แม่นค่ะ คนป่วยก็หอนให้กัน
คนป่วยก็ร้อนเหมือนกันคนป่วยว่าตรงนี้ถึงไหนครับ
ไม่ท้องค่ะ
เวลาเรานอนนี้เราตะแคงข้างได้ไหมครับคุณยาย
ได้อยู่ค่ะ
โอ้สักครู่ได้งั้นได้ได้ เป็นไงมั่งครับ
คือเหงื่อสิแตก
เหมือนเยี่ยวจะแตกแต่ก็ฉี่เลยฉี่ราดเลยตรงนี้แหละ
มันบ่ออกเนี่ย
อ๋อ
ไปนั่งห้องน้ำพยายามมันยังบ่ออก
ตัวนี้ตึงไหม
ตึงหน้าอกนี่ โอ้
ตัวนี้ขึ้นไปถึงไหน
ถึงคอนี่ค่ะถึง
ถึงถึงถึงตุ่มถึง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 คอเนาะ
นะคะ
เนี่ย
โอ้ยอยู่หม้องเก่า
เนี่ย
โอ้หม้องเก่าค่ะโอ้เจ็บเจ็บ
หายใจยาวๆครับ ตัวนี้ถึงไหนครับเบาๆครับ
มันหน้าอก
มันวิ่งเข้าหัวใจไหม
แม่นค่ะ
อืมตอนนี้เราหายใจโล่งไหม
อยู่แม่น
โล่งหน่อย ตอนนี้เป็นยังไง
โอ้ยอยากปวดเหี่ยวอยากเหี่ยว
อยากปวดเยี่ยวใช่ไหมฉี่แตกเลยไปไรฉี่เลย
มันบ่เหี่ยวที่ใด
เอองั้นงั้นงั้นก็ปล่อยธรรมดาก่อนเออลอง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 ตัวนี้ตรงครับ เหยียดให้ตรงเลยตัวนี้ขึ้นมานิดๆเออ
โอ้เจ็บ
ถ้าถ้าเราโก่งขึ้นอย่างนี้เจ็บเลยใช่ไหม
แม่น
มันจะเจ็บตึงถึงไหน
หัวหัวเข่า
ถึงหัวเข่าสักครู่เราไม่ได้บำบัดนี่ไม่ใช่ไหมทุกวัน ถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยไหวไหมเนี่ยเจ็บไหม
ย่างเอาค่ะ
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้พับจักเทื่อนะคะมีแต่ย่าง
โอเค แล้วถ้าเหยียบลงอย่างเงี้ย
เจ็บค่ะ
มันตึงปลายถึงปลายเท้าไหมอย่างเงี้ย
ถึงตุ่มของ
ถึงตุ่มคล้องตุ่มคล้องก็คือสนอง
ค่ะ โอ้
เนี่ยมันจะเป็นข้างนี้ใช่ไหม ถึงไหนนี่
ถึง ถึงหน้าแข้ง
หน้าแข้งเลย นี่แหละ
มันขึ้นมาหัวเข่า
ขึ้นไปหัวเข่าแล้วใช่ไหม
ตรง
เส้นเลือดมันตันครับตอนนี้เส้นเลือดกำลังกระจายตัว เพราะเส้นเลือดมันตีบมันไม่ขยายเราต้องใช้ไฟฟ้าเข้าใช้ความร้อนเข้าประคบ ให้เส้นเลือดมันขยายเลือดมันจะได้วิ่งมันจะได้สะดวกมันจะไม่ชามันจะไม่งอนะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง
เจ็บปลายนิ้วค่ะปลายนิ้ว
ตัวนี้เป็นไงบ้าง หนึ่งสองปัก เป็นไงบ้าง
เจ็บนิ้วโป้ง
ไปดูตรงสลักเพชรตรงนี้ดู ตัวนี้เป็นยังไงครับ
โอ้เจ็บเจ็บ
ไม่ได้เหยียบแรง
เจ็บ
ตัวนี้แต่แต่เนี่ยมันถึงไหนมั่ง
อู้เจ็บเจ็บหม้องเดียวเลยค่ะ
ตัวนี้มันมันมันไม่วิ่งไปไหนใช่ไหม
แม่น
หนึ่งสองสามปักเอาหลองนี้โล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งอยู่ แล้วตรงนี้ล่ะ
เจ็บอยู่หม้องเดียวค่ะ
เจ็บอยู่ตรงเดียวตรงนี้เส้นมันไม่วิ่งหนึ่งสองปักเป็นไงบ้าง
โอ้
เบานะเบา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 
เจ็บแต่
ถึงไหนมั่งนี่
อู้เจ็บบ่บ่ไปถึงใส่
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ค่ะ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวปู่จะจะชิงมเบิงวันเป็นจังได ตรงเท้าตรงนี้เป็นไงมั่ง
เจ็บหอดปานนี้หอดถุนนองค่ะ
ตรงนี้ครับ
โอ้
ตึงไหม
ตึงค่ะหอดหัวเข่า
เนี่ย
ตึงจะขาตึงจะมองเหยียบ
ตรงนี้ถึงไหนไหม
ถึงสะโพกค่ะ
ถึงสะโพกเลย
เออโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
หนึ่งสองปัก
โอ้ย
หายใจสะดวกไหม
สะดวกค่ะ
หายใจสะดวกกว่ากว่ากว่าแต่เก่าไหม
เห็นค่ะหายใจโล่ง
หายใจโล่งเลยครับ หนึ่งสองปัก
โอ้เจ็บ
เดี๋ยวรอสักครู่สักครู่ หนึ่งสองปัก หนึ่งสองปัก
โอ้เจ็บเจ็บ
หนึ่งสองปัก ถกเท้าอ่อนอย่างนี้มันร้อนว่าว่าไหม
บ่ค่ะเฉย
เฉยๆใช่ไหม นี่แหละ
ๆอู้เจ็บเจ็บ ตัดโอ้อีผาโทรมาแล้วบ่จ้ะ บ่เลี้ยวง่ายคือกัน
เดี๋ยวก็เสร็จ จากนี้ไปอุบลก็ประมาณเจ็ดสิบนาทีนะ
ชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ครับ
มาที่มันสางลงทาง
ตอนนี้รู้แล้วสบายเลยใช่ไหม
ครับ
ยิงจวดๆเลย
โอ้ เห็นเป็นวัยรุ่นขับรถตำรวจก็ลัดตรวจเหนียวนำมา
โอ้มีด้วยเหรอ
มี
อืม
อยู่อุบล ทางเขาอุบล
เขาเห็นห้าวหนาเล่าเล่าตี
บอกว่าเห็นเป็นวัยรุ่น
เลย
กลัวลินมาลินยังอย่างนั้น
ไม่มีแล้วรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นี่
ตรวจเหนียวตรวจ เป่าแอลกอฮอล์
ให้ตรวจขี้เลยไปเลย ตรวจขี้ไหมว่างั้น เออประวัติเราดีอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเออเราคนทำมาหากิน ถ้ามาอยู่บ้านนอกนี่โดนแน่แหละ บ้านนอกไม่ทำมาหากินนะนอนกลางวันขอตังแม่
โอ้โอ้
เหมือนกับสนุกสิงมาดว่าลูกเทวดา
อืม
เออเทวดาของแม่เนี่ย
โอ้ย อยู่บงหันที่มันแล่นขึ้นมาหอดคนกบ
เหยียบตรงนี้มันวิ่งถึงตรงนี้
ค่ะ
จริงหรือเปล่านี่
โอ้ยเออ
จริงไหม
โอ้เจ็บเจ็บค่ะเจ็บเจ็บมันแล่นขึ้นมา
เออไกลแล้วไกลแล้วเดี๋ยวสักครู่ รู้สึกเป็นไงบ้างเดี๋ยวตะแคงอีกข้างหนึ่ง ตะแคงตะแคงมานี่ได้เออ แคงมานี่ไปตะแคงให้สุดเลยอึ๊บพลิกได้ไหมแขนอึ๊บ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  มาหามมามายกแม่ มา มามายกแม่ก่อน
ยกตะยกตะแคงมาทางหันหันหน้า
ตะแคงมาเตาไฟ เออตะแคงมาเตาไฟเออตะแคงเท่า
ตะแคงหันหน้าไปทางพุ่น
โอ้ยจะแข้งไปทางผุน
นี้
อืมหันหน้าไปทางพุ่น
ครับเอ อ อึ๊บ ไหวไหมอึ๊บเอออุ้ยสั่นทั้งตัวเลยพี่น้องเอ้ยเพราะความอยากอยากเศร้าเอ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 าขามานี่ มามา เออ เอาดูความพยายามของคนป่วยครับ เพื่อความอยากหายมา มาดู มาดูกันต่อไปเคสสองเถิบมาขึ้นขึ้นขึ้นดูนี้ได้ไหม เอาหนึ่งสองประคบมาประคบมา เออ เออเนี่ยใจสู้มากเลยเออ มาคราวเนี้ย ร้อนไหมอยู่กับเตาไฟ
ร้อนค่ะ
เอาตะแคงเขานิดนึงเออขามานี่ครับ ขามานี่ขามานี่เออเราเป็นหมอนะเออประมาณเนี้ย สุดใช้ได้เนาะ ไหวไหมหายหายใจสะดวกไหม
บ่ไม่ใช่
หายใจไม่ไม่ไม่สะดวกเลยใช่ไหม
อืม
เออถ้าอย่างนี้ไหวไหม
เพราะว่ามันอัน มันทับแขนมันเจ็บ
โอ้มัน มันทับแขน ไม่ไหวยัง
ค่ะ
โอเคอ่ะนี่ไป นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะดูขาที่มันเป๋เนี่ยตรงเนี้ย เออตอนนี้เข้าขึ้นอีกนิดนิดได้ไหมเออไหวไหม ประมาณสักห้านาทีไหวไหม
อืมได้อยู่ค่ะกันแบบนี้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เล่นขึ้นหัวเข่า
วิ่งถึงหัวเขาเลยใช่ไหม
โอ้มันอยู่ดีๆแขน โอ้ย
เราไปหนึ่งเราไปหนึ่ง
โอ้ย มันอยู่หอตุ่มของ โอ้ย มันอยู่ตุ่มของ
มันอยู่ตรงข้องคือตรงนี้ใช่ไหม
บ่ตุ่มของ
โอ้คือสนอง
ตาตุ่มครับ
ตรงตรงตรงโอเคโอเคโอเค
ตะตุ่ม โอ้ โอ้เจ็บเจ็บค่ะ
ไหวไหม เดี๋ยวดูก่อนอดทนไปหนึ่งนะ หนึ่งสองปัก มันมันจะขาดเลยนะครับเอาเอาเอาเข่านี้ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมโอเค
แม่นค่ะ
มันจะดูตรงนี้ว่าจะถึงปลายเท้าไหม ถึงปลายเท้าไหม
หอนหัวเข่า
ถึงหัวเข่ายังตันอยู่ครับ
บ่หอใจ
นี่แหละ
บ่หอใจอันนี้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
สักครู่สักครู่อย่าอย่าอย่าเพิ่งดิ้นนะเจ็บแล้วก็ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นแล้วก็พูดว่าเจ็บผมจะถกเท้า
อู้เจ็บเจ็บค่ะ
โอเค ตัวนี้ถึงไหน
อู้บ่ถึงค่ะ อยู่หม้องเก่า มันที่มันปวดแต่สะโพกแล้วลงหัวเข่า
สะโพกล่าลงหัวเข่า
คันอากาศเย็นๆมันจะปวด อู้ อู้เจ็บค่ะ
ดูสั่นดิกๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ
มันเจ็บ บ่เคยนวดจักเทื่อ
เออเดี๋ยวเบาๆครับเบาๆ
อู้เจ็บเจ็บ เจ็บปวดปวด
สักครู่แป๊บนึง ให้น้ำมันผมเข้าไปก่อน จนขาเบี้ยวไปเลยครับ ขาผิดรูปไปเลยนะ
แม่นค่ะ เวลาย่างก็เอียงค่ะ
ยังไงบ้างเนี่ย
แต่หากดีแน่มันย่างบ่ได้ใช้ไม้เท้า
โอ้
ย่างอยู่บ้านบ่ได้ใช้ไม้เท้า ไม้เท้านี่ใช้หมอให้มา บ่เอาเด้อค่ะที่แรก
ว้าว
เขาขยันขยอเอาให้สองเทื่อสามเทื่อ ก็เลยเอาแต่คันย่างไกลๆสิใช้แหน่อยู่เด้อ แต่บ่ค่อยได้ไปไสดอกมันย่างบ่ได้ เมื่อย อู้ ย่างแหน่มันก็เมื่อย อู้ ข้างที่มันเป็นนี่บ่แม่นมันบ่เจ็บเลยมันเจ็บ
ข้างนี้ใช่ที่เป็น
บ่ละข้างข้างที่จ้ะ
เออ
ข้างนี้มันดี
เบาขึ้นไหมขาข้างนั้น
เบาแน่
เบาเริ่มเบาแล้วนะ
ค่ะอู้อู้เจ็บ อีเล่นฮอดแอว
ถึงเอวเลยใช่ไหมทานโทษทีเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อน ถึงไหนตรงนี้
อู้ฮอดปลายนิ้ว
ถึงปลายนิ้วเลยใช่ไหม
ค่ะอู้เจ็บ
เจ็บแล้วบอกนะ
อู้เจ็บเจ็บ อู้ฮอดปลายนิ้ว
ยังไงบ้าง ยังไงบ้าง เดี๋ยวสักครู่แบมือได้ไหม
บ่ค่ะ
ปักละ
เบบ่ได้ต้อง
มาแบมือแม่นะแบออกแบออก มานั่งฝั่งนี้ลูก
ดึง ดึงเอาเพิ่นสิบ่หอน
เออมามามาอยู่ฝั่งนั้นแป๊บนึงไม่ไม่ถึงสองนาทีแบ
ยังมา
เออเอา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 มือแม่ออกมาวางไว้เนี่ย เออเออ เอาวางออกมาลูก
ดึง
พี่น้องดูครับเนี่ยนิ้วหงิกงอหมดเลยครับ
ตะกี้แฮ่งดึงบ่
สักครู่นะครับยาย สักครู่ เออดึงไว้แบบนี้นะลูกทนไปหนึ่งร้อนไหมนี่ ร้อนไปหนึ่งไปหนึ่งประมาณสองนาทีหรือหนึ่งนาที เดี๋ยวเอาน้ำปัวน้ำมันเข้าก่อนลูก เป็นไงบ้างครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บสักครู่อีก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 สักสามครั้ง
หอดปลายนิ้ว
ถึงปลายนิ้วเลยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
เจ็บค่ะ หอด
รู้สึกรู้สึกเป็นไง
เจ็บทะลุหอกลางกลางฝ่ามือ
ทะลุกลางฝ่ามือเลยใช่ไหม
ค่ะ
ความร้อนนะเข้าไปทะลุกลางฝ่ามือเลย
แม่น
สุดสุดสุดข้างนู้นเลยไหมนี่
ค่ะสอด
สอด
สอดหลังมือเลย
สอดสอดหลังมือเลยความร้อนใช่ไหม
แม่นค่ะ โอ้เจ็บ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอให้หายขอให้คลายขอให้คลอนขอให้ถอนขอให้ออกนะ มือหงิกเลยครับ เอฟ ซี เอ้ย จับช้อนกินข้าวก็ยากกันดิ
จับบ่ได้แล้วนะ
จับไม่ได้เลย ได้ข้างขวาข้างเดียว
แม่น
ถ้ามีปาฏิหาริย์ถ้ามีบุญต่อปู่เทพจริงนะครับขอให้คลอนขอให้ถอนขอให้หายนะครับ ท่านที่กำลังเป็นโรค แบบนี้เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้เจ็บอีแรงที่มาต้นแขน
เจ็บถึงต้นแขนเลยนะเบาๆนะปู่เทพใช้เบาๆสักครู่สักครู่ไปหนึ่ง เดี๋ยวปู่เอาน้ำมันเข้าก่อน
ผู้จับที่หอน
ทนได้ไกลหัวใจบักละ กระป๋อนเขาห้อมมาให้เมยกูนั่นตัว
ยายเลี้ยงเพิ่น
คุณจะไม่คนเลี้ยง
บ่ยายค่ะ
ญาทวดไม่ไงทวด
แม่น
เออ
แม่นค่ะ อันดูดวงนำบ่ค่ะ
ใช่ดูดวงด้วย
บ่มาเถิดหน้าได้สิชวนเลามานำ เลามักเบิ่งดวง
เออ เอาล่าบักลาป้อยบัดนี้
เพิ่นมักเบิ่งดวงให้ยาย
ดูแล้วครับไม่หงิกแล้วครับ
กำได้บ่ยาย
บ่ค่ะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มกำกำ โอเค
มีฉัน
ขยับได้แล้วเนาะ
โอ้ ขยับได้แล้วนิดนึง สักครู่แล้วคุณมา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 ประคองคุณแม่นั่งก่อนลูก
โอ้ยลูกเองได้
เออ เหยียดเท้าก่อนครับเหยียดเท้าดูเออข้างนี้ใช่ไหมที่มันเป็น
แม่น มันโขงเนาะค่ะเนาะกระดูกมันโขงเนาะ
เวลามาจับมึงนี่มานั่ง จับประมาณนี้ลูก
เจ็บมันตึง นั่งรถมาไกลมันเจ็บ
มันบวม มันจะได้ป่ะดิ
มันเจ็บ
ถึงไหนมั้ง
ถึง ถึงตัวหนอง
มั่งวันนาผู้ใดจะพามานี่
บ่มี
ไม่มี โอ้เสียดายแท้ชีวิตคนเฮา
บ่มีแน่เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเพิ่นก็สิเมื่อมื้ออื่น
โอ้มื้อใดสิมาอีกบักละ
ปีใหม่พุ่นนี่
สงกรานต์บ่ได้มา
สงกรานต์บ่ได้มา
ไผน้อสิพาคุณยายมา
ปีใหม่พุ่น
โอ้ยเห็นไดน้อสิไปหอดเฮือนบาดนี้
ไกลเติบอยู่เดะ
ไกลดี สุดเลยไหมนี่มีเฮียงบ่
แม่น
ผมว่ามาถูกทางแล้วครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับ แต่ไฉนเนาะคุณยายถึงจะมีรถมาหาปู่เทพนี่ น่าจะไม่ถึงเดือนนะนี่ น่าจะดีขึ้นครับดีขึ้นเลยแหละ
โอ้คันคันเรียนได้นี่มาเองก็ได้ค่ะที่เดี๋ยวนั่งรถไฟมาเอง
นั่งรถไฟมาเลยขึ้นจากวารินมาเลยเนาะ
ขึ้นจากอุบลมา
เออสถานีรถไฟวารินแหละมันลงห้วยทับทันนี่
เจ็บเจ็บเจ็บค่ะ
สุดไหม เจ็บนี่เจ็บถึงไหน
เจ็บหอด
สนองเลยไหมเนาะ สักครู่ ดึงตัวนี้นะบักหลาปล่อยก่อนหาตัวนี้ไป
กินได้เลยเป็นยัง
หืม
ทางมันขยับได้
นี่ตึงไหม
ตึง
สุดไหม
หอด
สุดนุ่นเลยใช่ไหม
เจ็บ
ถ้าถกเท้าออกอย่างนี้รู้สึกดีไหม
ดี
ดีเลยใช่ไหมเออ สักครู่สักครู่ครับ
ผู้ก็บริเหยียดถูกนี่อันนี้นี่นะเจ็บ
ครับแตะๆครับไม่ได้ไม่ได้เหยียบจนสุดจนกระดูกหัก นะครับใช้เท้าใช้ไฟฟ้าเข้าไปแตะๆเราช็อตอะครับ สุดไหม
เจ็บมาก
เจ็บถึงไหนละถึงหัวเข่าไหม
เขา
มันไปถึงแอบขาบ่
บอค่ะหัวเข่า
อ๋อ
บ่หอดใจเลยค่ะ มันเรียนมันไป
สักครู่ สักครู่ครับไป ตรงนี้ตึงไหม ตัวนี้ถึงปลายถึงปลายเท้าไหม
หัวเข่า
หัวเข่าหนึ่งสองปัก เป็นยังไงมั่ง
มันเจ็บ
ถูกเส้นหรือถูกเอ็น อย่างเงี้ย
โอ้เจ็บค่ะเจ็บ เจ็บอยู่หม้องเก่า
สักครู่ครับ เนี่ยเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
โอเค อ่าลองเอียงข้างนี้อีก เออเบาๆเบาๆมือเอามือเอียงไปนี่เออ อย่างนี้ถึงปลายเท้าไหม
ถึงหัวเข่า
ถึงหัวเข่า
อืม โอ้เจ็บ
คู่คู่เบาๆเบาๆ
โอ้เจ็บเจ็บ มันมันเลียนขึ้นมาแต่นี่หัวเข่า
มันวิ่งเข้าขึ้นมาเลยใช่ไหม
เลียนขึ้นมาหอดนี่แล้วก็มาหัวเข่า
อ๋อวิ่งถึงบั้นเอวก็วิ่งลงถึงเข่า
อืม
สักครู่แป๊บหนึ่งไม่แรงนะแต่แต่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้เจ็บเจ็บ
หนึ่งสองปัก
<laughs> มันเจ็บ
ลงบ่บัดนี้
อ้าว
เจ็บแต่กระโหลงอยู่
โล่งเลย เดี๋ยวเรียกก่อน
แต่ตอนเหยียบมันเจ็บนะ
เออเดินนั่งเป็นปกติก่อนแป๊บหนึ่ง
อู้
ถึงไหน
บ่ถึงมาถึงหู แต่แต่หู
เนี่ย
บ่อยู่บนเก่า อู้เจ็บ
เนี่ย
มันเลยหอหัวไหล่
ถึงหัวไหล่เลยใช่ไหม
มันบ่เคยบีบเลยหนอจ้าเถื่อ
เนี่ย ถึงไหนบ้าง
บ่ไหล
ถึงเอวเลยใช่ไหม
อืมอยู่
สักครู่สักครู่ไปหนึ่งเดี๋ยวไฟฟ้าเข้า
มันกลางหลัง
ตรงเนี้ย
มองเก่าค่ะบ่ถึงใจ บ่ไปใจ
ตรงเนี้ย
คือกันค่ะบ่ไปใจ
เนี่ย
มันเรียนไหลทบกัน
มันมันวิ่งมากระทบตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
คือกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่ ให้คุณนอนคว่ำลงก่อนให้คุณนั่งก่อนสักครึ่งวิเออครึ่งนาที แล้วก็นอนคว่ำลงมาก่อนคุณหายใจโล่งไหมตอนนี้
หายใจโล่ง
หายใจโล่ง แต่ก่อนหายใจฝืดตอนนี้หายใจโล่งแล้วใช่ไหม
ท้องก็บ่ปวดเหี่ยวปานใด
ท้องก็ไม่ปวดเยี่ยวแล้ว หายใจเข้า หายใจออก
ออกมันออกมาแล้ว มันหายออกมาแล้ว
หายใจออกมาแล้วหรือว่าไง
มันโล่งเลย
โล่งแล้วใช่ไหม
หายใจโล่ง
แล้วเบาขึ้นไหม
เบาแน่
เบาแล้วใช่ไหม
แขนก็บ่เก่งปานใด
แขนก็ไม่ค่อยเกร็งละคราวนี้ปู่จะให้นอนคว่ำปู่จะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง